สวัสดีครับ เอ่อ เลิกงานพอดีนะก็ ลงทั้ง TikTok ทั้ง YouTube เลยแล้วกันนะครับ สำหรับนะครับมีคำถามที่ น้องฝากถามมานะครับพี่เพิ่งโทรไปถามยศเนาะก็ได้คำตอบบ้างบางส่วนนะครับสำหรับ คำถามแรกเลยนะครับก็คือ สายตาสั้นสองร้อยนะครับแต่ว่าใน paper หรือว่าในระเบียบการเนี่ยเขาบอกไว้ว่า ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแต่ว่าของน้องเป็นสองร้อยแต่ว่าทางกรรมการนะครับผู้วินิจฉัยเนี่ยนะครับกรรมการกลางเนี่ยท่านบอกว่า ผ่านนะครับน้องก็เลยมีความกังวลว่าผ่านไหมนะครับเพราะว่าคะแนนอะไรน้องได้เยอะนะครับ วันนี้ก็เลยมา ขอตอบคำถามนี้นะครับเพราะว่าโทรไปถามทางเจ้าหน้าที่ที่กองคัดสรรแล้วเขาบอกว่า ได้นะครับได้ก็คือทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยขึ้นสุดอยู่กับ วิจารณญาณอยู่ ในดุลยพินิจของกรรมการนะครับถ้ากรรมการใช้คำว่าผ่านแล้วก็ตีให้เราผ่านแต่ว่าเขียนว่าสองร้อยแต่เขียนว่าผ่านเนี่ยก็ถือว่าเราผ่านนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทาง ท่านทางยศ นะครับ อ่ะโอเคแล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับ ทหารอาสา ทหารออนไลน์ทหารเลื่อนปลดนะครับอยู่ในกลุ่มไหนก็คืออยู่ในกลุ่มของพลทหารแต่ว่าจะแยก section ของตนเองนะครับเลื่อนปลดก็เลื่อนปลดนะครับอาสา ทหารออนไลน์ก็ออนไลน์อาสาก็อาสานะครับแยกประเภทกันนะครับจะไม่ได้มา grouping รวมอยู่ในของพลทหารนะครับจะแยกออกไปเลยนะพลทหารก็จริงนะครับเหมือนเหมือนเซตอ่ะ มันก็จะมีเซตของพลเรือนกับเซตของพลทหารแต่ในเซตของพลทหารก็จะมี subset ออกไปเป็นทหารเลื่อนปลดทหารอาสา ทหารออนไลน์นะครับก็แยกกันแยกกันโดยชัดเจนนะครับไม่พอ ก็เอาเอาให้ได้ตามโควต้าที่เขียนไว้อะนะครับเอาเขียนไว้สี่สิบห้าเขาเอาสี่สิบห้าแต่ว่าถ้าถ้ามีไม่ครบนะครับเขาก็จะดึง มาจากส่วนต่างๆให้มันครบนะครับก็จะมา relate กันนะอาจจะดึงจากสำรองของ พลทหารนะครับอาจจะดึงจากสำรองของพลเรือนมาก็ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นได้เป็นไปได้ทุกเกณฑ์นะครับดังนั้นก็ ใครที่แบบอยู่ในเกณฑ์ของทหารอาสาทหารออนไลน์ ทหารเลื่อนปลดพวกนี้ก็ก็สบายใจได้นะครับถ้าถ้าร่างกายไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็ไม่มีอะไรนะครับคลิปนี้ก็ มาทำคลิป ไม่ไม่ได้มาพูดบรรยายใน TikTok นานแล้วก็เลยมาพูดด้วยนะครับทั้ง ในก็จะเอาคลิปนี้ขึ้น YouTube ด้วยเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า TikTok มันหล่อดีนะครับ YouTube ไม่หล่อเลยนะครับโอเคนะก็ไม่มีอะไรนะครับอ่ะอีกอันนึงนะครับ พอดีเขาขอเวลา ยี่สิบ นาที แต่ว่าเวลามัน มันพี่ทำภารกิจอย่างอื่นก็เลยเดี๋ยวจะโทรไปพรุ่งนี้ก็คือยอดยอดที่ผ่านรอบแรกนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็คือเขาเขาจะบอกอยู่แต่เขาจะบอกพี่พรุ่งนี้นะครับตอนแรกเขาจะเขานัดพี่ ยี่สิบ นาทีแต่ว่าพี่โทรไปไม่ทันนะครับด้วยภารกิจก็เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะโทรไปแล้วก็เอาขึ้นเป็นอินโฟกราฟิกว่ารอบแรกเท่าไหร่นะครับ จากปกติมันสามเนาะบางครั้งมันก็สองเท่าอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูอีกทีเนาะโอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสวัสดีครับ